น้ำหมักรสฝาดจะมีประโยชน์ในเรื่องของการป้องกันยับยั้งและกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคพืช ซึ่งในวันนี้เราก็จะนำเอาเปลือกแคแล้วก็เปลือกประดู่สามารถที่จะหาได้ง่ายในสวนของเรามาทำเป็นน้ำหมักรสฝาด วิธีการทำสับเปลือกไม้ให้เป็นชิ้นเล็กลงนะครับนำไปลงในถังหมัก จากนั้นเราก็เติมน้ำแค่พอท่วมก็พอนำไปเก็บไว้ในที่ร่มรอเวลาในการหมักสองวันเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย ลักษณะของน้ำหมักรสฝาดพร้อมที่จะใช้งานแล้วก็จะมีสีแดงใช้อัตราส่วน หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตร ในการฉีดพ่นนะครับเราควรที่จะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือเป็นเวลาช่วงเย็น และก็ที่สำคัญเลยควรที่จะเน้นบริเวณโคนต้นให้มากๆหน่อยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นมะเขือเป็นพริกเนี่ยเขาจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่านะครับการทำน้ำหมักรสฝาดเพื่อใช้ในการเกษตรอินทรีย์ วิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอการทำน้ำหมักรสฝาดนะครับ น้ำหมักรสฝาดก็คือเป็นหนึ่งในน้ำหมักเจ็ดรสนะครับที่เราทำไว้ใช้งานในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์เป็นเกษตรปลอดสารหรือเป็นเกษตรยั่งยืนเราอาศัยสิ่งที่มีอยู่รอบตัวก็คือมีทรัพยากรอยู่ในสวนของเราอยู่แล้วเรามาทำเพื่อนำไปใช้ในการทำเกษตรอินทรีย์นะครับและเพื่อเป็นการลดต้นทุน น้ำหมักรสฝาดจะมีประโยชน์ในเรื่องของการป้องกันยับยั้งและกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคพืชนะครับเราจึงนำมาใช้ในการควบคุมในการปลูกพืชผักต่างๆ การทำน้ำหมักรสฝาดเนี่ยเราสามารถที่จะหาได้จากพืชที่มีรสฝาดตามธรรมชาติอยู่แล้วอย่างพืชผักต่างๆอย่างเช่นใบฝรั่งก็จะมีรสฝาดปลีกล้วยก็มีรสฝาดแล้วก็พวกจิกน้ำพวกนี้ก็จะมีรสฝาดนะครับเป็นแคก็จะมีรสฝาดซึ่งตัวพืชเหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะนำมาใช้ทำเป็นน้ำหมักได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบยอดดอกผลเป็นเปลือกเป็นรากเราก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้หมดครับซึ่งในวันนี้เราก็จะนำเอาเปลือกแคแล้วก็เปลือกประดู่ที่สามารถที่จะหาได้ง่ายในสวนของเราเราจะเอามาทำเป็นน้ำหมักรสฝาด สำหรับแคนะครับเราจะใช้ส่วนที่เป็นเปลือกที่มีรสฝาดแล้วก็สามารถที่จะทำน้ำหมักได้ดีตัวแคเนี่ยโดยปกติตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วเราจะใช้ต้นแคหรือเปลือกแคโยนลงน้ำเพื่อที่จะรักษาอาการของโรคที่เกิดกับปลาคือปลาเป็นแผลตัวนี้เราก็ใช้อยู่แล้วเพื่อที่จะรักษาโรคที่เกิดจากเชื้อราเชื้อแบคทีเรียต่างๆส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเปลือกประดู่นะครับเปลือกประดู่เราก็ใช้ในลักษณะเดียวกันใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณอยู่แล้วตัวนี้ก็จะให้รสฝาดแล้วก็จะมีรสฝาดเนี่ยค่อนข้างที่จะมากกว่าแคอีก สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมาก็คือเปลือกไม้ที่มีรสฝาดวันนี้เราเตรียมเปลือกแคแล้วก็เปลือกประดู่แล้วก็จะมีมีดเอาไว้สับแล้วก็จะมีน้ำเปล่านะครับแล้วก็จะมีถังหมักพร้อมฝาปิดนะครับ สำหรับอัตราส่วนที่จะใช้ก็คือเรานำเปลือกไม้หรือว่าเป็นส่วนอื่นของต้นพืชที่มีรสฝาดไม่ว่าจะเป็นใบหรือเป็นยอดก็ตามเรานำมาสับแล้วเนี่ยเรื่องอัตราส่วนก็คือเราสับเรียบร้อยเรานำไปใส่ภาชนะหมักหลังจากนั้นเราเติมน้ำแค่พอท่วมก็พอนะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับเมื่อเรานำวัสดุมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มสับสับเปลือกไม้ให้เป็นชิ้นเล็กลงนะครับตัวนี้เพื่อที่จะให้ยางของเปลือกไม้นะครับส่วนที่มีคุณสมบัติที่เป็นรสฝาดเนี่ยจะอยู่ที่ยางของเปลือกไม้ก็สับให้ชิ้นเล็กลงหน่อยเพื่อที่จะให้มันละลายน้ำได้ง่าย หลังจากที่เราสับเปลือกไม้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำไปลงในถังหมักนะครับตัวนี้จากนั้นเราก็เติมน้ำแค่พอท่วมก็พอ ต่อจากนั้นเราก็ปิดฝานะครับถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนในการทำถ้าสังเกตดีๆก็คือเราจะไม่มีการใส่กากน้ำตาลหรือจุลินทรีย์อย่างอื่นลงไปเพิ่มเพราะว่าในตัวของเปลือกไม้รสฝาดเนี่ยจะสามารถที่จะยับยั้งป้องกันเชื้อพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดกลิ่นเน่าได้นะครับตัวนี้เราจึงไม่จำเป็นต้องใส่ถ้าเป็นอย่างอื่นเช่นพวกเป็นใบเป็นดอกเป็นผลเป็นรากเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่เช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็นการลดในส่วนของน้ำตาลหรือกากน้ำตาลลงไปได้ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำไปเก็บไว้ในที่ร่มเรารอเวลาในการหมักแค่สองวันเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย
หมักนานกว่านี้ได้ไหมครับ
หมักนานกว่านี้ก็ได้ครับแต่เราสามารถที่จะเริ่มในการใช้งานได้เลยตั้งแต่วันที่สองที่สามใช้ได้เลยนะครับซึ่งเราจะสังเกตได้ว่านะครับตัวน้ำเนี่ยที่เราแช่ลงไปเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็คือตัวนี้จะสามารถที่จะยางของไม้เนี่ยจะสามารถละลายน้ำได้เร็วมากตัวนี้เราก็รอแค่สองวันเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย สำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับเราก็จะนำไปผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นซึ่งเราจะใช้ในอัตราส่วนหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตรใช้ฉีดพ่นพืชผักสวนครัวต่างๆเป็นไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าเป็นไม้ผลก็ได้เพื่อที่จะป้องกันโรคที่มีสาเหตุมาจากเชื้อราเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับอย่างเช่นพวกรากเน่าโคนเน่าราสนิมราต่างๆเราก็สามารถที่จะใช้น้ำหมักรสฝาดเนี้ยใช้ได้เลย ในการนำไปใช้งานนะครับความถี่ในการใช้งานเนี่ยน้ำหมักรสฝาดเนี่ยจะไม่มีสารพิษไม่มีสารตกค้างใดๆเขาจะอยู่ได้ก็ประมาณหนึ่งวันหลังจากนั้นเขาก็จะสลายตัวไปเองโดยธรรมชาตินะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างเราพ่นทุกสัปดาห์เราก็สามารถที่จะใช้ได้ทุกสัปดาห์ใช้ร่วมกับตัวปุ๋ยน้ำหมักอะไรต่างๆเราสามารถใช้ร่วมกันได้เลยซึ่งเราสามารถที่จะใช้กับพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าเป็นไม้ผลเราก็สามารถที่จะใช้ได้เลยก็คือต้นทุนจะต่ำนะครับไม่มีต้นทุนมีแค่ถังหมักก็พอมันจะช่วยในการลดต้นทุนในการผลิตพวกเกษตรอินทรีย์ต่างๆนะครับ ตัวน้ำหมักรสฝาดนี้นะครับเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้ไม่เกินหกเดือนนะครับเพราะว่า รสฝาดเนี่ยจะมีมาจากสารที่มีอยู่ในเปลือกไม้ก็เขาจะสลายตัวเองไปตามธรรมชาตินะครับถ้าเกิดอยู่กับต้นไม้เนี่ยเขาจะอยู่เองอยู่ได้นานแต่ถ้าเราเอามาหมักแล้วเนี่ยเราให้หมักแล้วก็ใช้งานได้แค่หกเดือนนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำใหม่ส่วนกากที่เหลือนะครับกากที่เหลือเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นปุ๋ยหมักเป็นวัสดุบำรุงดินตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ลักษณะของน้ำหมักรสฝาดหลังจากที่เราหมักพร้อมที่จะใช้งานแล้วก็จะมีสีแดงนะครับตัวนี้เราสามารถที่จะนำไปผสมกับน้ำแล้วก็ฉีดพ่นพืชผักเราได้เลยตัวนี้เราใช้อัตราส่วนหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตรนะครับน้ำเราเติมมาแล้วก็จะใส่ลงไปประมาณหนึ่งร้อยซีซีฝาแล้วก็เขย่าแล้วก็นำไปใช้งานได้เลยครับตัวนี้ ในการฉีดพ่นนะครับเราควรที่จะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มฉีดพ่นให้ชุ่มไปเลยซึ่งช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือเป็นเวลาช่วงเย็นเขาจะไม่ได้แห้งเร็วเกินไปและก็ที่สำคัญเลยนะครับควรที่จะเน้นบริเวณโคนต้นให้มากๆหน่อยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นมะเขือเป็นพริกเนี่ยเขาจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่านะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ถ้าเกิดท่านสนใจในเรื่องของการทำการเกษตรอินทรีย์เกษตรพึ่งพาตนเองเกษตรยั่งยืนท่านควรที่จะเรียนรู้เรื่องน้ำหมักรสต่างๆนะครับอย่างวันนี้ก็เป็นน้ำหมักรสฝาดที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการยับยั้งเชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคพืชซึ่งน้ำหมักรสฝาดเนี่ยสามารถที่จะทำได้ง่ายนะครับโดยอาศัยการหาทรัพยากรที่มีอยู่ในสวนของท่านหรืออยู่ใกล้ตัวท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของเปลือกไม้ที่มีรสฝาดยอดของไม้ที่มีรสฝาดเป็นผลหรือว่าเป็นใบเราก็สามารถที่จะนำมาทำได้นะครับแล้วก็ต้นทุนในการทำเนี่ยแทบจะไม่มีเลยเราอาศัยเฉพาะถังหมักฝากให้ท่านนำไปทดลองทำแล้วก็ใช้งานดูนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะได้ผลดีซึ่งวิธีการทำก็ง่ายใช้เวลาไม่นานก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยการทำน้ำหมักรสฝาดเพื่อใช้ในการเกษตรอินทรีย์วิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ